สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอ ตำนานวัดพระธาตุดอยคำ หรือดอยคำ เชิญรับฟัง และรับชม กันได้เลยค่ะ ตำนานวัดพระธาตุดอยคำ วัดพระธาตุดอยคำ ตั้งอยู่เทือกเขาถนนธงชัย ซึ่งมีภูเขาสูงชันน้อยใหญ่ สลับซับซ้อน และหลากหลาย เรียงรายทอดยาวลงไปถึงดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง พันอำเภอเมืองเชียงใหม่ ด้านทิศตะวันตกบนเทือกเขาเหล่านั้น จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระเจดีย์สำคัญ และเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ ถึงสององค์พระเจดีย์ แต่ละแห่งถูกสถาปนาขึ้นโดย พระมหากษัตริย์ในสมัยหริภุญชัย และล้านนาตามลำดับดังนี้ พระเจดีย์แห่งแรก อยู่บนยอดเขาเล็กๆ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ประมาณ สองร้อย เมตร อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของตัวเมืองเชียงใหม่ เรียกว่า พระธาตุดอยคำ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของยักษ์สองผัวเมีย ชื่อ จิคำและตาเขียวมาก่อน ซึ่งต่อมา ชาวบ้านได้เรียกยักษ์ทั้งสองนี้ว่า ปู่แสะย่าแสะ ปู่แสะย่าแสะ มีลูกหนึ่งคน ชื่อว่า สุเทวฤๅษี เหตุที่ได้ชื่อว่าดอยคำนั้น เนื่องมาจากสุภนิมิตที่ยักษ์ทั้งสอง ได้รับพระเกศาธาตุจากพระพุทธเจ้า เกิดฝนตกหนักหลายวัน ทำให้น้ำฝนเซาะและพัดพาแร่ทองคำบนไหล่เขา และลำห้วยไหลลงสู่ปากถ้ำเป็นจำนวนมาก จึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่า ดอยคำ จากตำนานหลายฉบับได้กล่าวว่า เทวดาได้นำพระเกศาธาตุที่พระพุทธเจ้าได้ประทานแก่ ปู่แสะและย่าแสะ นำขึ้นมาฝัง และก่อสถูปไว้บนดอยแห่งนี้ และต่อมาในปีพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เจ้ามหันตยศ และเจ้าอนันตยศ สองพระโอรสแฝดของพระนางจามเทวี แห่งหริภุญชัยนคร ได้ขึ้นมาก่อเจดีย์ครอบพระสถูปเกศานั้นไว้ ส่วนพระเจดีย์แห่งที่สอง ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ทางทิศเหนือของดอยคำ มีความสูงถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยพระเจ้ากือนา กษัตริย์แห่งราชวงศ์เมงราย และพระมหาสุมนเถระ ได้อัญเชิญพระบรมธาตุที่ได้มาจากเมืองปางจา จังหวัดสุโขทัย ขึ้นมาฝัง และก่อเจดีย์ครอบไว้ เมื่อปีพ.ศ.
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เรียกว่า พระธาตุดอยสุเทพ ตามชื่อของสุเทวฤๅษี ที่บำเพ็ญพรตอยู่หลังเขาแห่งนี้ พระเจดีย์ทั้งสองแห่งนี้ เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ของเมืองเชียงใหม่ แม้จะมีอายุการสถาปนา ห่างกันเกือบเจ็ดร้อยปี แต่ก็มีความใกล้ชิดผูกพันกันมาตั้งแต่โบราณกาล จากการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จะพบว่า ยอดเขา หุบเขา เชิงเขาดอยสุเทพ และดอยคำ ล้วนเป็นถิ่นกำเนิด และที่อยู่อาศัยของชนเผ่าลัวมาก่อน ถือว่าเป็นลูกหลานของปู่แสะและย่าแสะ ผู้ซึ่งได้รับพระเกศาธาตุจากพระพุทธเจ้าโดยตรง และชนเผ่าลัวมีความเลื่อมใสมั่นคง และผูกพันกับพระพุทธศาสนามาตลอดอย่างมิได้ขาด และถือได้ว่าพระเจดีย์ทั้งสองนี้ ต่างเป็นพระเจดีย์พี่เจดีย์น้องกันก็ไม่ผิด พระธาตุดอยคำ ตั้งอยู่บนเทือกเขาเล็กๆ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของเมืองเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตร ภูเขาที่ตั้งของพระธาตุดอยคำเป็นป่าเขาเขียวขจี มีทัศนียภาพที่สวยงาม ด้านล่างเป็นสวนราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือพืชสวนโลกนั่นเอง และอยู่ใกล้เคียงกับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี หรือสวนสัตว์กลางคืน เป็นปูชนียสถานสำคัญ และเก่าแก่แห่งหนึ่ง ของเมืองเชียงใหม่ มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ในระมิงคนคร มียักษ์สามตน พ่อ แม่ ลูก ซึ่งมีเชื้อสายมาจากชนเผ่าลัว มีนิวาสสถานอยู่ที่หลังดอยคำ ชาวเมืองทั้งหลายจะเรียกว่า ปู่แสะย่าแสะ ปู่แสะมีชื่อว่า จิคำ ส่วนย่าแสะมีชื่อว่า ตาเขียว ยักษ์ทั้งสาม พ่อแม่ลูก ชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร ในตอนนั้น ชนเผ่าลัวทั้งหลายแห่งระมิงคนคร กำลังประสบกับความเดือดร้อน อันเนื่องจากยักษ์สามตน ที่ดำรงชีพด้วยการกินเนื้อมนุษย์ พระพุทธองค์จึงทรงทราบด้วยญาณอันวิเศษของพระองค์ จึงได้ทรงเสด็จสู่ระมิงคนคร เพื่อแสดงธรรมโปรดยักษ์ทั้งสามตน และบรรเทาความเดือดร้อนของชาวเมืองระมิงคนคร เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงนิวาสสถานของสามยักษ์พ่อแม่ลูกที่ดอยคำ ทันทีที่ยักษ์ทั้งสามเห็นพระพุทธองค์มาถึงก็หมายมั่นเตรียมจะจับกินเป็นอาหาร แต่พระพุทธองค์ทรงทราบถึงวิสัยของยักษ์ทั้งสามดี จึงแผ่พระเมตตาไปยังยักษ์ทั้งสามเหล่านั้น ด้วยพระบารมีและบุญญาธิการของพระองค์ ทำให้กระแสจิตของยักษ์ทั้งสามอ่อนลง และเข้ามาก้มลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์จึงแสดงธรรมโปรดยักษ์ทั้งสาม ปรากฏว่ายักษ์ผู้เป็นลูกยอมปฏิบัติตาม และสมาทานศีลห้าได้ ส่วนยักษ์จิคำ และตาเขียว ผู้เป็นพ่อแม่ไม่สามารถจะรับศีลห้าได้ เพราะยังต้องยังชีพด้วยการฆ่ามนุษย์และสัตว์เป็นอาหาร และขออนุญาตกินเนื้อมนุษย์ปีละสองครั้ง แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตจึงต่อรองขอกินเนื้อสัตว์แทน ส่วนยักษ์ผู้บุตรนั้นได้ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ พระองค์จึงทรงอนุญาตและได้แสดงธรรมให้ฟัง ยักษ์ผู้บุตรนั้นอยู่ในสมเพศได้ไม่นาน ก็ขออนุญาตพระองค์ลาสิกขา และไปบวชเป็นฤาษี ถือศีลอยู่ที่หุบเขาอุชุบรรพตหรือดอยสุเทพ ชื่อสุเทวฤๅษี ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จต่อไปยังสถานที่แห่งอื่น พระองค์ได้ประทานพระเกศาแก่ยักษ์ปู่แสะและย่าแสะ พร้อมได้ตรัสว่า ดูกรเจ้ายักษ์ทั้งสอง จงรับและเก็บพระเกศานี้ไว้ เคารพบูชาแทนเรา เมื่อเราได้นิพพานไปแล้ว และในวันข้างหน้าจะมีผู้ใจบุญกุศลมาชุมนุมกัน ณ ที่แห่งนี้ ยักษ์ทั้งสอง รับเอาพระเกศาจากพระองค์แล้ว เอาไปบรรจุไว้ในผอบแก้วมรกตและบูชากราบไหว้เป็นนิจศีล จึงเกิดสุภนิมิตขึ้น ด้วยมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน และน้ำฝนได้หลั่งไหลจากภูเขาต่างๆ ลงมาชล้างแร่ธาตุทองคำ ตามหุบเขาราวห้วย พัดพาทองคำไหลลงสู่ปากถ้ำเป็นจำนวนมาก ผู้คนจึงเรียกภูเขาและถ้ำนี้ว่า ถ้ำคำ หรือดอยคำ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถึงทุกวันนี้ ต่อมา ภายหลังเมื่อยักษ์ผู้บุตรได้ลาสิกขาออกมา และไปบวชเป็นพระฤาษี อยู่หลังดอยสุเทพ ยักษ์ผู้เป็นพ่อ ชื่อจิคำ ที่ชาวบ้านเรียกว่า ปู่แสะ ก็ไปถือศีล ดำรงชีพอยู่บริเวณใกล้ๆ กับวัดฝายหิน เชิงดอยสุเทพ ส่วนยักษ์ผู้เป็นแม่ ชื่อตาเขียว ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า ย่าแสะ ได้อยู่ดูแลรักษา ถ้ำดอยคำ และพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า จนสิ้นชีวิต จากตำนานท้องถิ่นในภาคเหนือ เกือบทุกเล่มกล่าวตรงกันว่า ในปีพ.ศ. หนึ่งพั หนึ่งร้อยหกสิบหก ซึ่งช่วงนั้นท่าน สุเทวฤๅษี ยังอยู่ปฏิบัติบำเพ็ญพรตอยู่หลังดอยสุเทพ วันหนึ่ง ท่านได้ลงมาเก็บอัฐิของบิดามารดา ปู่แสะย่าแสะ ที่บริเวณป่าพยอม ปัจจุบันคือตลาดพยอม และท่านได้มาพักผ่อนอยู่ที่เชิงดอยคำ ทันใดนั้น ท่านได้เห็นพญาเหยี่ยว ที่กำลังขยุ้มทารกน้อย วัยประมาณสามเดือน โฉบผ่านมาพอดี ท่านจึงได้ตวาดใส่เหยี่ยวตัวนั้นทันที เหยี่ยวตกใจจึงปล่อยทารกน้อยล่องลอยตกลงมายังพื้นดิน เดชบุญ ตรงนั้นเป็นสนามขนาดใหญ่ ใกล้เชิงดอยคำ เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ที่ดอกบัวใหญ่ในสนาม ได้อ้ากลีบออกรับทารกน้อยนั้นไว้ ไม่ให้ตกลงพื้นน้ำ สุเทวฤๅษีก็มหัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงรับทารกน้อย วัยสามเดือน มาเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรม โดยให้เรียนศัพท์วิชา ทั้งมวลจนหมดสิ้น รวมถึงศิลปวิทยา การทำศึกหรือตำราพิชัยสงคราม และดนตรีทุกอย่าง จนกระทั่ง ทารกน้อยนั้น ได้เจริญวัยครบ สิบสาม ปี สุเทวฤๅษี จึงต่อเรือยนต์ใส่กุมารีน้อย พร้อมด้วยฝูงวานรจำนวนหนึ่ง เป็นบริวาร ปล่อยไหลล่องลอยไปตามลำน้ำปิง จนถึงเมืองละโว ณ ท่าน้ำวัดเชิงท่า ตำนานบางเล่มบอกว่าวัดชัยมงคล เมื่อพระเจ้าเมืองละโว และมเหสี ได้เห็นกุมารีน้อย ที่มีพระสิริโฉมงดงาม และมีสิริลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นผู้มีบุญ จึงได้นำไปเลี้ยงไว้ในพระราชวัง และตั้งเป็นราชธิดา มีนามว่า จามเทวีกุมารี และให้ศึกษาศิลปวิทยาการ ตำราพิชัยสงคราม และดนตรีทุกอย่าง เหมือนกับพ่อเลี้ยงคนแรก หรือสุเทวฤๅษี จนกระทั่ง จามเทวีกุมารี มีพระชนมายุได้ ยี่สิบสี่ พรรษา เจ้าเมืองละโวจึงให้สมรสกับเจ้าชายราม แห่งนครรามบุรี ในปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ รามบุรีเป็นเมืองขึ้น และเมืองหน้าด่านของขอม ปัจจุบันคืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในปีพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยสี่ พระเจ้ากรุงละโวจึงทรงแต่งตั้งให้พระนางจามเทวีขึ้นครองเมืองหริภุญชัย ตามคำเชิญของสุเทวฤๅษีและสุทันตฤๅษี ซึ่งขณะนั้นพระนางมีพระชนม์ได้ สามสิบแปด พรรษา ประเพณีเลี้ยงดง หมายถึงการเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะบรรพบุรุษของลัว โดยปกติจะจัดขึ้นที่บริเวณป่าเชิงเขาดอยคำเป็นประจำทุกปี ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเหนือ โดยชาวบ้านจะช่วยกันบริจาคเงินสมทบเป็นทุนจัดงาน ในวันเช้าตรู่ของงานชาวบ้านจะพากันจูงควายดำที่มีเขาเพียงหูหรือยาวเสมอหูเข้าไปยังบริเวณพิธีในป่า ซึ่งชาวบ้านจะเรียกว่าดงหอ เพื่อทำการฆ่าควาย แล้วนำมาเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษปู่แสะย่าแสะ เมื่อวิญญาณของบรรพบุรุษเข้าสิงผู้ทำหน้าที่เข้าทรงแล้ว จิตวิญญาณของผู้เข้าทรงก็จะเปลี่ยนเป็นผีบรรพบุรุษทันที โดยจะขอกินเนื้อและเลือดควายสดๆอย่างไม่ขยะแขยง ประเพณีเลี้ยงดงนี้ ถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวลัว ดังนั้น ชาวลัวในตำบลนี้จึงจัดพิธีเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษทุกปี ปีละครั้ง ในวันจัดงานเลี้ยงดง บริเวณป่าจะเต็มไปด้วยผู้คนที่สนใจ และสื่อมวลชนเข้ามาดู และทำข่าวอย่างคับคั่งทุกปี ชาวลัวคิดว่าการอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีเลี้ยงดงนี้จะทำให้พวกเขาโชคดี และมีความสุขตลอดไป วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครมีตำนานอะไรที่แปลกๆ อยากให้ทางทีมงานของเราเล่าเรื่อง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ทราบคลิปใหม่ๆก่อนใครเพื่อน และขอเป็นกำลังใจทางทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ